มาซิงเกิลนั่นเองเอ่อ
นี่นี่คนตาเขียวแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เราก็ทราบกันดีว่าตอนนี้เราได้ยืนอยู่กับซูเปอร์สตาร์อีกหนึ่งคนในประเทศไทย
เออ
แล้วก็เขามาอยู่กับดิฉันเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ดิฉันเป็นห่วงในเรื่องของถ้าเกิดว่าเขาลงไปด้านล่างแฟนคลับรบกวนเตรียมกระดาษทิชชู่นิดนึงนะคะเอ่อช่วงนี้หมึกติดมือกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่
ของจริงนะคะ
นี่สติข้างหลังครับ
หมึก หมึกหมึกติดมือหมึกติดหมึกหมึกติดมือด้วยว่าอุ้ยหอมด้วยอ่ะ เดี๋ยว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  น้ำผึ้งน้ำผึ้ง แฟนสร้างไทยไฟอยู่ด้านนู้นแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเตรียมเตรียมไทยไฟ
เอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ถามอะไรนะครับ
แล้ว อะไรนะคะ
ไปญี่ปุ่นมาตั้งหลายวัน
คิดถึงจังทำหน้าน่ารักอ่อนๆให้ดูหน่อยเซ่
ทำน่ารัก
เอา อ้อนแบบน่ารักหรือเอาหัวเราะแบบ innocent
โอ๊ย นี่
อะไรคะคุณขา
นี่
เดี๋ยวผมจะสอนนะครับว่า
ยังไงคะคุณขา
คือ คือ
อ่า
การหัวเราะให้เป็นธรรมชาติ
ยังไงคะสอนหน่อยสอนหน่อยสอนสอน
ธรรมชาติตัวที่เราสร้างให้มันหัวเราะแบบธรรมชาติยังไงคะคุณผลิต
มันทำยังไง
สอนหน่อยค่ะ
คะ
อันนี้เป็นการหัวเราะที่ธรรมชาติ
อ๋ออ๋อ
เป็นการหัวเราะแบบน่าจะได้น่ารักนะครับ
นะเวลาเขาหัวเราะเนี่ยมันก็ดูน่ารักเนาะ
เออ มาดูเดี๋ยวนะพี่เรา
เอาง่ายๆเอาง่ายๆถ้าเราอยากเห็นข้อเปรียบเทียบอ่ะน้ำผึ้งลองหัวเราะสิ
เออ ตลอดเลยพี่อ่ะ
เออไหนลองนิดนึงนิดนึง
เอาแบบไหนนะแบบไหน
เอาหัวเราะแบบเนี่ยที่เขาสอนเนี่ยที่คุณผลิตสอนเออ
หัวเราะแบบไหน ยังไงนะคะ
เออ
หัวเราะแบบ innocent
เออ เกลียดผู้หญิงคนนี้เล็กน้อยก็เอานะคะวันนี้ไม่เอาค่าจ้างแล้วนะคะได้สิ่งแค่นี้ก็พอใจแล้ว
ได้เหรอ
ในหัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อย
หัวเราะได้ค่ะ
เออค่อยๆหัวเราะหัวเราะค่อยๆหัวเราะ
หัว
ลูกของมองตานิดนึงได้ไหมอ่ะ
ค่อยๆหัวเราะเออ เดี๋ยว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  หลุดจากเกียรติก็เกียรติเนี่ยแหละค่ะจริงๆไม่มีอะไรเพิ่มเติมเขาหัวเราะดู innocent น่ารักเนาะน่ารักไหมคะ
เออ
เออแต่อันเนี้ยน่าเกลียดนะคะเป็นของ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี่มีคนเล่นมุกให้เราด้วย
จริงๆจ้ะ ยังไงยังไง
อยู่ๆก็นึกขึ้นมาได้
ว่า
ยังไงคะ
เดี๋ยวนึกออกหรือยังเนี่ย นึกออกหรือยังพ่อ
วันนี้ไม่จบนะครับ
ว้า
เออ มา
เอาเซ่เอาเซ่
เออ
ก็ไปญี่ปุ่นมาตั้งหลายวันนะครับ
เอาเซ่
ก็อยู่ตรงนั้นก็คิดถึงบ้านเมืองของเราที่มีตึกเยอะๆนะครับ
จ้ะ
เพราะ
อืม
คิดถึงทำไมตึกอ่ะ
ว่า
คิดถึงตึกทำไมอ่ะ
เดี๋ยวข้ามเขาดิเขากำลังปูอยู่เออ
ก็ เพราะว่าใจกลางเมืองมีแต่ตึก แต่ใจความรู้สึกเนี่ยมีแต่เธอ
ไปแล้ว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 
โอ้
ทีแรกใจไม่ดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เสียวขึ้นสันหลังเลยนะ
ใจไม่ดีเลยค่ะ
แล้วแล้วหันไปจังหวะสตาฟทีมงานเราด้านหลังพวกมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคอยู่นะพี่เนาะโอเคมาเอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะคะนอกจากเราจะได้มาใกล้ชิดกันแล้วเนี่ยเรายังมีของรางวัล
เออ
ครับ
จากคุณหลวงของเรามาแจก
เออ